โอเคไผบะกะเลขัวเดติตโลนาตะกะตะโลลออียะตะกะตะโลโอเคพัวตะกะปอเรอขี้พอดีนอเนาะตะหนีอรีอะวะบะกะเลขุขัวเดติตโลมเนาะเทตะกะเมกะหนีตะกะวะโลเตบาร์อบากควาดะเมออัวรัวเนาะโอเคปืนแล้วละคันนี้เนาะขอกวนเนาะเลทโกโอเคแลลีออคันนี้ตะโลไผลอเนาะ vai đi để thì ô vậy lại. cái Wow, nào có chắc nó tóc quý vậy? cli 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 nào cli cli con nó cli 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 cli

We got a lego. Dai. A move the day above, do not bother, yeah. A mà I don't do you. Okay. The khao níu eku tìm, no kodo i tìm. Kunava ku loli le. rồi le, loli. Wala le, loli. Wala le, Wala Wala le, กวาเลยต่รักคู่เลยที่ไยเฮ้ยเดมือเดะเลดเดยวจอเละเ้ยแค่นี้สารคูลยนะกวาดอไไม่ติดดัวติดเชียวเฮ้ยกอนได้กบีก็เลืกเดินคู่เธอได้ยังเท่าเวียเทาเป็นนิกว

อตีวนน่่าทุกาดอจีเยมทุต่ีวิดีมียวอบาดีลคูเลบาว่่อค่บลเดี๋ยวตีันะ้ยบบาเลยนะโคตรเดีสุดอเลยเดี๋ยวคู่คูบางเน้อสีเราจะวันแต่ีเลยเมาตีบ้านเลือ وين ثاني نيشان لي لالا يلا بارا بارا دا دا كل لاني ده انكمين bắt لا نيها هاي كوبا دا دا cô كله لاني ده انكمين كده لا نيها هاي كوبا دا دا ده كله لاني ده انكمين كده لا نيها هاي كوبا دا دا ده كله لاني ده انكمين كده لا نيها هاي كوبا دا دا ده كله لاني ده انكمين كده لا نيها هاي كوبا lấy دا ده كله لاني ده انكمين كده لا để lấy <laughs> <laughs> <C' cười> <laughs> คนี้รคูเดที่คนลวเราแม่งกันนี่ตลอดลเดเดิยบ้าก็จะได้คูดไปลยนะเอป่ะเดเดี๋ยวแค่หวมเดี๋ยเดีบ้าหวายเมื่อเดี๋ยวอันยันบ่อยอ่ะอนยันหวยเลยเลยแคกลายเชิดป่โอเควอรลวันนะเมนี่ก็ไม่ดเนดีกวาราหนะดาดีนเมนี่ดูลุเลยบ้าเมฆเลยมียเีเอาไนาตะบูอยู่

Mẹ có cái mưa để mưa đi nhỉ. Mẹ gọi cái <laughs> con này để mưa đi. Ô là siêu đi à. Tắc cả đó. giờ để mưa này tí nhau đi nữa đâu rồi. Là là quay nhỉ. Đã cái để mưa đi à. Là ở mưa. Ừ. Để mưa. Để để cứ phải để với tắc là siêu cái chứ. Đi ra quần đi. À này đẹp là Ừ, yeah. là xin đi. Ô là xin là để làm mẹ chúng Okay, qua cái này về là. Po glai lên po glai rồi này Go. Go rồi là đi rồi. Nghe gì không? Để thua. Không có

Wadendra lompwe, kudani telora lompwe. Ha ee. Telor ne mbarikupra fado. Wee. Wee, dame danyiboyi wakwa. Oke. Kowkarawayana, tarawayana meke ni le fado telor wadinyana. Oke. Mene nila kilor telor ne kede. Nge, ane kede pala. Nga le fiko, chala. Mbo belerenda e.

ủa đại cho ta cái tí đi nó tự rồi ui, lên để tí ô sao vậy sao là à lên quá nhưng mà tụi nó tụm đó là cũ lên đó còn tụi i bồi quai ye à tụi ta

วันเดตินาเกรีรเมตัญญอมเนาะโลโลขุซีนก่ออะวะตะโลโลเดบะกโจซาบะคริสเตร์ไฟเนาะโอเคกวาระวายะเมดะโลกโดเจวาเล่นเป็นนี้เดติวันกวาตะโลโบตะโลโบนึงยิกนะรีบาตโกบะมุมะอีดัลวิลโลเอกะดาเฮตอบะไฟละปลิกดีนะโอเคเดเดโอ้ยตากมะบ่กวาเดนาเกโอดาบะเดลามาลาบอมะกวาเนาะเมเมดิดัลละ เอาหัวแล้วเอาอรวิอเดยาบัตเดียวโคตรนานอ่ะอ๋ไดอยู่เลยโอเวันตรยเลยไหว้ตร okay. ีตนีมชูตมชูอุ้ยกว่าดี่าะดูเลกูบ่เบียรลว่าจะปลับลับกัไดิบกลบเล็กาปิยล้วปลับปลับแล็กน้อยกูโอเคมานะ อาไว้คูเด็ดที่ได้พวจัยไม่จอคูไมาจะกระบะปลาไงจำเป็คูดีกระบะปลาดูแลในนี้ก็น่าเนาะเลยถ้าเรคูวัดกับตาหูกระตาเข็มมียี่กน่าเรืเข้มหาดีก็มีดีบารมือแต่ก็ยิ่งตัการคูบ้าอ่อนนะก่อช่วงนี้เดตามูดีคูอันนบลเด็ดที่ช่วงนี้มีกิโนยอย่างนโยนอจิลข้าเลย

เนั่ขได้ที่ไปยกตปอนดนยี่เดทดาดูเลยพอจะแขอย่บนเนี่ยยู่เนี่ยหอ้ยคอดเลยรอย้ยแล้วลอยทีาลมั้งลอยเนี่ยเขากิดดิ

के कायदी कुदाती विली ना निवेलो लेली डनेत्यादी मना येना रे तो बरोरी आवा आवा ना ओके नेने प्याज दे ना तो येतीया उं तो कुडोन्या तीरा ले सेगे मेन्या पुपुए सेगे चीवू उं नीला वाई ला नि वय ला โอเคนี S <S ่เทียนนี่มึงกอนี่ไปละมานะครูครูเคลียร์ให้คนดูดีแล้วนะโอเคได้นี่อย่าดิไปละมานะเต็มย่านะมีวะให้ครูเดติดแล้วนะครูลูกไปเดติวิดีโอถ่ายได้กะตอไปละมานะกอดะอซูคลิตับพาดดกอดะ